ซี ศิวัฒน์เก็บอาการไม่อยู่ลวนลามเอมี่กลางห้อง พระเอกซี ศิวัฒน์เก็บอาการไม่อยู่ ลวนลามภรรยาสาวเอมี่ กลิ่นประทุมกลางห้องแต่งตัว โดยเจ้าตัวโพสต์ภาพคู่กับภรรยาสาวเอมี่นั่งตักกันกลางห้องแต่งตัวชิ้นที่ว่าทั้งกอดทั้งหอมไม่หยุด โดยงานนี้ทางด้านหนุ่มซีได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ลวนลามเมียคือหน้าที่ของสามีอย่างเรา จุดจุดจุด เล่นเอาเพื่อนๆแห่แซวกันยกใหญ่ รวมถึงเสนาลิงที่เข้ามาคอมเมนต์แรงว่า แสดงหลังทนความสวีทไม่ไหว